จูจู่โจมเลย
รู้ไงไม่ใช่บ้านผม
ไม่ได้ประสานล่วงหน้า แต่ว่าไม่เป็นไร มาแบบกันเอง
เชิญนั่งก่อนครับ
นี่
เกินนั่ง สวัสดีค่ะ อันนี้มาจากสงขลาเพิ่งลงเครื่องตอนบ่ายเลย
อ้าว เชิญเลยครับ เชิญรู้จักเจ้าของบ้านนะครับ พิพิธภัณฑ์เตาเผาโบราณนะครับอ้าวเชิญครับพี่
ที่นี่ ที่นี่เป็นแหล่งเตาเผาโบราณ มันสมัยก่อนมันจะเผาหม้อเผาไหเผาชามแบบแบบลำปางสมัยเนี้ยแต่อายุมันเจ็ดร้อยห้าสิบปี ร่วมสุโขทัยต้นต้นล้านนา แต่เตาเผาบ้านบ่อสวกเสียอย่างหนึ่งมันขาดช่วง ไม่มีประวัติความเป็นมามันไอ้เตาเผาเจ็ดร้อยห้าสิบปีชุมชนสวกเพิ่งมาอยู่สามร้อยปี มันหายไปสี่ร้อยปี
เออ
มันไปไหนไม่รู้มัน
ไม่ไม่มีคน
มันมันขาดช่วง
อ๋อไม่มีคน
ก่อนจะมีเตาเผาหนึ่งต้องมีลำน้ำ
อ๋อ
บ้านผมมีลำน้ำลำน้ำสวกสวกแปลว่าดุ
แปลว่าอะไรนะพี่
สวกแปลว่าดุภาษาเหนือ
ดุ
ดุ
ดุหมายความว่ามันเชี่ยวหรือไง
ไม่
ไม่คนดุอะไรแบบนี้
คนดุ
อ๋อ
ชุมชนนี้คนดุ
บอ บอว่าไม่
อืม
สมัยก่อนบ้านไม่ดุ
อ๋อ บ้านไม่ดุอ่า
บ่สวกบ่สวก
ครับมันมีไปหมดประมาณ สองพัน ไร่มีเฉพาะบ้านผม
บ่สวก
มันมีไปหมดอะตำบลบ่อสวกอะตำบลนาซาวตำบลชัยฐานมีประมาณ สองพัน ไร่อะแต่ที่อื่นเขาขาดโอกาสจะโทษเขาไม่ได้ล่ะเขาไถไปไถมาพังอย่างบ้านผมนี่ผมไม่ได้ไถผมก็เตามาเลยอยู่ในบ้านผมเจ็ดเตา
อ๋อ
อืม
ตอนนี้ผมขุดมาแค่สี่ผมจะไม่ขุดพร้อมกันเจ็ดเตาถ้าขุดพร้อมกันเจ็ดเตามันจะพังพร้อมกัน
อืม
อ่าทยอยขุด
ผมรอ ผมรอวันนี้พังก่อน
อืม
อีกพันปีร้อยปีผมจะให้เด็กอยู่หลังขุดคือเนินหน้าบ้านนี่
เออ
ไม่ให้รถเข้าหนึ่งข้างสองหลังสาม
อ๋อมันมีร่องเหรอ
ครับมันจะดูได้สองรุ่น
เออ
ถ้าเราขุดพร้อมกันเจ็ดเตาดูได้รุ่นเดียว
อืม
บ้านผมจะรักสิ่งแวดล้อมเรื่องธรรมชาติเรื่องวิถีชีวิตเรื่องระบบนิเวศแต่บ้านผมมันดีอย่างนี้มันโชคดีมีเจ้าฟ้าในแผ่นดินเสด็จบ้านผมสามพระองค์
อืม
มีพระพี่นางลูกสาวจุฬาภรณ์พระเทพเสด็จบ้านผม
อ๋อพระเทพอืม
องคมนตรีต่างๆที่บ้านผมหมดแต่นักท่องเที่ยวไม่มี
อืม
มันจะมีเฉพาะนักศึกษามาเรียนรู้อะไรเงี้ยผมเปิดเป็นแหล่งการศึกษาครับถ้าคุณไม่รู้จริงๆจะเข้าบ้านผมไม่ถูก
อืม อืม อืม
แต่มันต้องไปดูลายมันก่อนนี่ลายของมันลายนี้เอกลักษณ์คือลายนี้ที่เขาเรียกลายบ่อสวก
อืม ลายบ่อสวกอ๋อ
อันนี้เขาเรียกว่าลายปั้นแปะ
อืม
อันนี้เอกลักษณ์ของมันลายตัวนี้
ปั้นแล้วก็มาแปะปั้นแล้วก็มาแปะ
ถูกต้อง ปั้นแล้วมาแปะอันนี้ธรรมดาเป็นลายเขียน
อ๋อ
อืม
นี่รอยนี่ ชามคนสมัยก่อนตัวใหญ่เพราะว่าใช้อกสามศอกเดี๋ยวนี้มันเหลือศอกเดียวอะเนี่ย
อืม
อ๋อชายอกสามศอก
แต่อันนี้จะทำมันสูงครับมีของจีนตกด้วยของราชวงศ์หมิงกับซง
อืม
แต่ไม่ถึงถัง
อืม อืม
คนจีนจะมาสอนคนไทยก็ได้ใกล้สิบสองปันนาเนี่ย
ใช่ อืม
แล้วบ่อสวกจะเด่นตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
อ่า
อืม
นี่
ค่ะ
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าจอ
อืม
จอคือภาชนะวางของเผารั่วกองดินคนสมัยก่อนเจ็ดร้อยห้าสิบปีมันเอาของดีๆใส่ตรงนี้
อ่า
อืม
ความร้อนจะผ่านในสามรูนี้
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้จะออกมาสมบูรณ์
อืม
ศีรษะเป็นกีเวียงนะเวียงกระหลงเป็นตัววางที่นี่เป็นจ้อ
อืม
สมัยก่อนจะมีบ่อสวกเวียดนามจีนไงนะครับเนี่ย อันนี้สมัยก่อนมันคงจะใส่น้ำอบน้ำหอมนะเจ็ดร้อยห้าสิบปีอันนี้ถ่วงตีนแห อันนี้ ไปดูบุหรี่สมัยก่อนอ่ะ
อืม
ของเชียงแสนจะเล็ก
อืม
ของที่หน้าของบ่อสวกจะใหญ่
เอายาสูบใส่ไปตรงนี้
ครับอันนี้มี
แล้วก็มีก้านออกมานี้
ถูกต้อง
อืม
นั่นเลย
ก้านหักไปแล้ว
ก้านมันหัก
อืม
อืม
ครับขุดเจอในชุมชนผมนี่แหละครับ
อืม
อ๋อนึกว่าขุดเจอในหมู่บ้าน
ตอนนี้อาจารย์ผมได้งบประมาณจากไทยคดีศึกษาธรรมศาสตร์ขุด ไม่ใช่กรมศิลป์คนขุดคือศาสตราจารย์สายันไพชาญจิต
อืม
แล้วผมได้งบประมาณจากไทยคดีศึกษาธรรมศาสตร์ขุด ผมเปิดเป็นแหล่งการศึกษาครับเดี๋ยวไปดูเตา
ค่ะ
ตอนนี้ขุดมากี่เตาแล้วนะครับ
สี่
ยังมีอีกสาม
ยังมีอีกสาม
สามเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
รอวันนั้นพังก่อน จะให้เด็กรุ่นหลานขุดมันจะดูเด็ก
อืม
ไอ้นั้นนั้นที่เป็นโถที่เป็นสีอันนั้นเป็นอะไร
สองรุ่น
สี่อันเนี่ย
ไอ้สี่อันนี้สมัยก่อนมันถ่วงตีนแห
เอาตีนแห
อ๋อตีนแหตีนแห
เอาตีนแห
มันไม่มี
ห่วงให้แหไปจมน้ำ
ไว้ตวง
นะมันเป็นใช้ดิน
อ๋อก็ทำเครื่องปั้นดินเผาลูกตะกั่วปัจจุบันนั้นนะ
ดินมันแข็ง ถูกต้องฮะ
ใช้แต่เดี๋ยวนี้ก็ใช้ตะกั่ว
อืม
และและไอ้ที่มีรูเนี่ย
นี่หัวเรือน่านหัวเรือน่าน
อันนี้เขาใช้ ล้ออะไรอย่างนี้ลากเด็กเล่นสมัยก่อนนะ
อืม
นี่ผมอยากได้เครื่องปั้นดินเผาในล้านนาสิบห้าแหล่งอยู่บ้านผมหมดผมจะให้เทียบดู
อ่า
นี่
อ่า
ของลำปาง
ลำปาง
อ่า
เชียงรายจะดินขาว
ค่ะ
เอาดินขาว
เวียงบัวจะดินแดงจะดินแดง
ที่ไหนนะครับนั่น
เวียงบัวที่พะเยา
อ่าพะเยา
ยังบัว
อ่า
ผมอยากให้เด็กมาเทียบกันกันนั้นว่าดินที่ไหนที่ไหนแต่บ่อสวกจะเป็นดินดำ
ค่ะ อืม อืม
นี่
อันนี้บ่อสวก
มาสุ
บ่อสวก
ตอนนี้ผมเก็บได้มาแค่ห้าแหล่งยังไม่ถึงสิบห้า
ค่ะ
ดินขาวดินขาวนี่ไม่คล้ายของจีน
อืม
เพราะมันบาง
ค่ะ
บ้านผมมันบางไม่ได้ละ
ค่ะ ดินขาวมันจะแกร่งใช่ไหมฮะ
แล้ว
ครับ
เผาแล้วมันก็บางๆก็อยู่
อยู่ได้
แล้วพิสูจน์แล้วยังว่าดินที่ไหนทนที่สุด
ยังครับ
แล้วมันหายไปไหนสี่ร้อยปีอะครับ
ไม่รู้มันเดี๋ยวไปดูเตา
<laughs> เอาดูเตาไป
ไปไปไป
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าในช่วงเวลานี้ที่ที่ที่ดูเนี่ยว่าดินของใครที่แตกก่อน
ขอบคุณมากเลย
ดินนะครับตอนนี้มหาลัย
ดินขาวหรือว่าดินแดง
มันต้องคงดินขาวอะดินขาวของจีนน่ะดูตรงนี้นี่
มันจะผสมใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ที่นี่มันจะเป็นดินของมัน ดินดำแต่ละที่มันดินไม่เหมือนกัน
อ๋อ
นี่
อืม นะครับ นี่ บ่อ เขาเรียกว่าเตาเผาโบราณนะครับ
อันนี้ บ้านหลังนี้สร้าง ปีหนึ่งแปด
อืม หนึ่งแปด
นะครับ อันนี้อันนี้ผมปลูก
ทุเรียน
ทุเรียนแต่มันออกดอกแต่ไม่ได้กิน
ไม่เป็นลูกเหรอพี่
มันร่วง มันร่วง
มันร่วง อ๋อ ทุเรียนน่าน
อันนี้ยุ้งข้าวหรือฉางข้าว
อ่า
คนสมัยก่อนร้อยกว่าปีเขานั้นถือข้าวข้าวต้องสูงกว่าบ้าน นี่ฉางข้าวอันนี้สัตว์ที่เราไปไถนามันตายปั๊บเราก็มาบูชามัน
อ่า บูชา
ใช่บูชา
อันนี้มาเมืองน่านกินมะไฟจีนยังยังมั้ง
มะไฟจีน
มะไฟจีนออกตามช่อแบบนี้
อ่า อ๋อ ช่อ มะไฟจีน
มาไฟบ้านจะออกตามต้น
อ่า ไม้ไฟจีนออกตามช่อ แน่แน่นดอก
มันจะออกคล้ายเม็ด ลำไยนะครับ
เป็นลูกไหมพี่
เป็น อีกหน่อยใบมันหลงร่วงปั๊มจะเป็น
เออ เออ นะครับ
อันนี้ผมปลูกต้นมะขามป้อม
อันนี้มะขามป้อม
มาให้เด็กดู
โอ้
นี่ไปดู
มีเครื่องรางของขลังด้วย
มาดูแผนที่ทางอากาศนี่ลำน้ำสวก
แหล่ง ลำน้ำสวก
สองข้างทางมีเตาไปหมดประมาณ สองพัน ไร่ดูนี่หินก้อนโถม
โอ้ อ๋อ
นี่เอกลักษณ์มาในลายนี้เขาเรียกว่าลายอินทนูเห็นละวิธีเผาจะเผาแบบนี้
อ๋อ เผาตั้งไว้ตรงนั้นแล้วขึ้นไปทางโน้น
นะฮะ
อันนี้ก็เผา
ของใหญ่เข้าหน้าของหน้ามันก็มีอักขระเหมือนกัน
โอ้
อักขระฝักขาม
อืม
มันต้องเป็นคนไทยแน่มันก็มีพระบ่อสวกเหมือนกัน
กรุพระบอดสวก
มันต้องเป็นคนศาสนาพุทธแน่ละ
อืม
ขุดปั๊บกับพระผีนางเสด็จ
อืม
นอนหลับอยู่สี่ทุ่มฐานเข้าบ้านพรุ่งนี้พระผีนางเสด็จก็เสด็จในส่วนพระองค์ ปั๊บกับพระเทพเสด็จ
อืม อืม
ตีห้าฐานเข้าบ้านเก้าโมงพระเทพเสด็จส่วนพระองค์ ลูกสาวชลาพรผมล้างรถอยู่โผล่มาเอ้า นั่งขอนไม้นะสามชั่วโมง
อืม
อ่ะแล้วท่านไม่ได้บอกล่วงหน้า
ผมว่า ไม่ผมว่าท่านเสด็จกลับมันมืดแล้วมันได้ไล่
อ่า
ครับส่วนมากจะผมก็โชคดีนะมีเจ้าฟ้าในแผ่นดินเสด็จกันนั่นแหละ
อืม
อนุรักษ์มันไว้ครับถ้าเราไม่เก็บเด็กจะไม่เห็น
ครับ อืม
ถ้ามันเป็นของราชการ เดี๋ยวชาวบ้านก็ซื้อบัตรเข้าอีกละ
อืม
มันเป็นสมบัติของชุมชนต้องให้ชุมชนดูฟรี
อืม
ขวางหน่อย
มา อ่าขวางหน่อย
ให้ดู
นะครับ เตาเผาโบราณนะครับ ชุมชน บ่อสวกเตาจ่ามนัส จ่าเป็นทหารนะครับ
ผมเป็นตำรวจ
อ๋อเป็นตำรวจ
บ้านสว แสนชื่นเหรอคะ
อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ผม
พิพิธภัณฑ์
บ้านหลังนี้จะย้อนยุคกันร้อยกว่าปีว่าบ่อสวกอยู่กันยังไง
อ่า
ก่อนจะสร้างบ้านหลังนี้ผมทำเวทีคนเฒ่าเล่าความหลังผมจับคนแก่อายุหกสิบห้าร้อยกว่าปีมาคุยกันประมาณสามสิบคน
อ๋อ
แต่บ้านนี้
บ้านหลังนี้สร้างคำมาแล้วคนแก่
มาก บ้านโบราณ
ถ้าเราไม่เก็บความรู้คนแก่มันก็จะตายคนแก่ล่ะครับ
อ่าอ่า
ใช่ คนแก่ตายก็จบ
โอ้แล้วก็เตาเผาโบราณมันอยู่อย่างนี้ อ๋อเตาเผาบ่อสวก
นี่นะครับเตาที่จะสมบูรณ์ที่สุดในล้านนาและแก่และใหญ่เป็นเตาดินไม่ใช่เตาอิฐนี่รอยเท้าคนสมัยก่อน
อืม โอ้
ว้าว
โอ้เท้าใหญ่นะ
สมัยก่อนว่าชายอกสามศอกเดี๋ยวนี้มันเหลือศอกเดียวอะไร
โอ้รอยเท้า
รอยเท้าใหญ่มาก
เตานี้เตาปิด ตอนแรกผมจะเจาะแล้วมันวางยังไงกับอาจารย์มันวางยังไงไปยังไงมายังไง
เตาปิด
อืม
พระเทพพระพินางท่านเสด็จที่นี่ท่านว่าดูแค่นี้พอกลัวมันพัง
อืม
ผมก็เลยไม่ได้เจาะแต่ไม่มีของครับโคลนไหลเข้ามาผมเอา
อ๋อ
ค่ะ
เหล็กแหลมแทงครับเตานี้ปิด แต่เตานู้นเปิด
ค่ะ
เตานู้นจะเห็นข้างในมันวางยังไงไปยังไงมายังไงข้างใน
อืม
อืม แล้วเวลาใส่จริงๆแล้วนะฮะเขาใส่ด้านล่างใช่ไหม
ถูกต้อง
ใส่ใส่ไฟทางล่าง
เดี๋ยวดูเตานู้นเตานู้นจะเห็นชัดเลยว่ามันวางไงไป
เขาต้องเดินเข้าไปใส่นะก็ของอะของเขาเข้าทางไหนครับเขาใส่ของทางไหน
นี่ ของทุกอย่างจะเข้าหน้าออกหน้า
อ๋อของนี่ใส่ของเข้าไปก่อนแล้วหลังจากนั้นเผาเผาเออ
เออแล้วก็ใส่ไฟนั่น
นะฮะ
ไฟขึ้นทางบน
ครับผมเดี๋ยว
ค่ะ
เออ
ไม่
ไปดูเตาโน้น
เอาใส่ทางนี้แล้วก็แล้วก็จุดไฟทางนี้
ครับเดี๋ยวไปดูเตาโน้นผมจะบรรยายดูมันเผายังไงไปยังไงมายังไง
อืม ครับ
ไปดูดู
โอ้รอยรอยตีนคนโบราณ
เป็นเป็น
ใหญ่นะ
บ่อที่สามไหมคะ
บ่อที่สอง
สองแต่ว่าที่ที่เราขุดไว้ให้ดูไม่ได้ใช้
ครับ
แล้วหนึ่งสองนี่ใช้
ไม่ได้ใช้สักที่อ่ะแต่เด็กมาเที่ยวบ้านผมผมจะสอนที่ปั้นที่เผาแต่มันขายไม่ได้
อืม
อ๋อ
ผมมีปุ้งกี่อันมีจอบอันให้เด็กไปขุดดิน
อืม
ขุดดินให้มันตำให้มันร่อนมันหมักแล้วมันนวดนวดปั๊บผมสอนแท่นนี่ผมแท่นปั้น
ใช่โอ้
กลุ่มละอ่อนปั้นดิน
ผมสอนปั้นปั๊บผมสอนที่เผา
หนู
อืม
เผาใส่นู้นจุดไฟนี่
ต้องหนูต้อง
แต่
ควันออกนี้
แชร์แชร์เรื่องของพี่ไปให้คุณพดุงเกียรติคุณพดุงเกียรติอ่า
แต่เตาเตาที่เผานี่ เตาที่เผานี่จะไม่ใช่เตาแบบนี้
ไม่
แกอยู่สงขลานะ
ผมไว้ให้
แกปั้นดินเหมือนกัน
ให้มันรู้ขบวนการกันนั่นแหละแบบคุณไปดูทอผ้าอยู่ๆมาทอให้ดูมันเป็นไปยังไงมาไง
อ๋อค่ะ
อืม
มันต้องปลูกฝ้ายอีดฝ้ายดึงฝ้ายย้อมฝ้ายถึงเป็นได้ถึงจะมาทอเนี่ย
เตาเตานี้กี่ปีแล้วคะ
เจ็ดร้อยห้าสิบครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบปี
เจ็ดช่วงคนนะครับเจ็ดแปดช่วงคน
สิบเลยละ เจ็ดร้อยห้าสิบปี นะครับเตาเผา
เดี๋ยวไปดูเตาโน้น
เป็นหินไปแล้วครับ เหมือนรูปเต่าเลย
สมัยก่อนคงโผล่บนดินน่ะอันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบปีมันจมดิน
เมื่อก่อนมันโผล่บนดินนะ
ครับ เจ็ดช่วงคนน่ะน้ำท่วมเลยท่วมมันเลยจมดิน
อืม อืม เตาเผาโบราณ เจ็ดร้อยกว่าปี
คุณคุณเข้าบ้านผมถูกคุณก็เก่งแล้ว
ทำไมนะครับ
เก็บรักษาไว้ก่อน
ถ้าคุณเข้าบ้านผมถูกคุณก็เก่งแล้ว
อ๋อ
มันลาก
ต้องมาสิครับต้องมา
มาไม่ถูก
เรา คนต่างจังหวัดยิ่งต้องมานะครับ ผมว่านะมาน่านเนี่ยต้องมาถึงที่นี่ นี่มาจากสงขลาลงที่นี่ที่แรกเลยนะครับ <laughs>
นี่เศษของมัน
นี่เศษเศษโอ้
ที่คุณขุดจากบะเตาเนี่ยที่ผมมาวางไว้เนี่ยผมอยากให้คนมาเที่ยวมาจับดู
อืม ค่ะ
ว่าสมัยก่อนเจ็ดร้อยสิบปีมันเผายังไงเคลือบยังไงไปยังไงถ้ามันอยู่ในพิพิธภัณฑ์มันจับไปได้
อืม ค่ะ
มันต้องอยู่ในกรงนี่ผมก็อยากให้นักเรียนมาจับโอ้สมัยก่อนเจ็ดร้อยสิบปีมันเคลือบยังไงเนี่ย
อืม
อืม
ตูดเป็นยังไง
แสดงว่าซากนี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบปีเหรอ
อืมใช่
อ่ะจากเตามานี่
เออ
โอ้
พี่คะไอ้ที่
หนูขอจับนะคะ
ไอ้ที่มันเคลือบเขียวๆนี่เขาเรียกว่าเคลือบอะไรพี่
ได้ เคลือบนี้
ที่มันสีออกเขียวๆอะค่ะ
ครับ นักศึกษาปริญญาเอกมาจบบ้านผมมาวิจัยเรื่องดินเขาจบไปละ
อืม
อืม
อันเขียวๆนี่
ค่ะ
คนสมัยก่อนที่เขามาวิจัย
เนี่ยเขียวๆแบบนี้พี่
เขาจะดูต้นไม้
อืม
อ๋อ
ต้นไม้สีใบใบลำไย
ค่ะ
มาเผาปั๊บมันเป็นขี้เถ้า
อ๋อ
ขี้เถ้าปั๊บก็มาเอาตัวนี้ไปชุบชุบแล้ว
อ่า
อืม
เผาก็ออกเป็นแบบใบลำไย
อ่า
อ๋อ
ใบแต่ละต้นจะไม่เหมือนกันครับ
อย่างเงี้ยนะอืม
สมัยนี้เป็นเคมี
ชุบเคมีอย่างเดียว
ชุบเคมีมันเลงกินตายห่าคนเดียว
อืม
เออ
นี่ผมอยากให้เด็กมาจับดูอันนี้จ้อนี่ผมว่านะ
ใช่นี่ถ้าเราไปพิพิธภัณฑ์ก็ห้ามจับนะนี่เรามีบุญจังได้จับของโบราณ
นั่นไปโอ้ เนี่ยนั่นน่ะหนูไปบอกโอ้
เจ็ดร้อยกว่าปีครับเจ็ดร้อยกว่า
เออ
เจ็ดร้อยห้าสิบปี
ปี
เออ
อันนี้
นี่นี่คือเจ็ดร้อยห้าสิบปี
ใช่ใช่ก็เอามาจากเอามาจากบ่อเลย
ครับ เอามาจากปอม
ใช่ ใช่นะ
ล่ะ นี่อยากให้จับดู
นี่ถ้าถ้าฝรั่งมาลักกลับไปบ้านมันนั้นมันต้องส่งเครื่องบินกลับมานะเพราะว่าเจ้าจะไปทวง
อ่าใช่ใช่
รู้ได้ยังไง คนแถว
<laughs>
หนองคาย
เออ
เขาเอาผมไป
เออ
เออ
ตอนนี้เขาไปปั๊บลูกเขาอยู่นอนไม่ได้
เออ
ร้องไห้ร้องอะไรเขาต้องส่งคืนให้ผม
ใช่ ต้องส่งคืนเพราะว่ามันมีเจ้าของเขาไม่ยอมให้หรอก
อ่ะ ถูกต้อง เราจะไปลบหลู่
คือ
เออนี่เป็นสมบัติของแผ่นดินใช่ไหม
คือไม่รู้ว่าเขาเอาไปรู้ก็ต่อเมื่อเขาเอามาคืน
ใช
ต้องเอามาคืน
่
ไม่งั้นอยู่ไม่เป็นสุข
ครับ
เพราะว่าเขาเป็นสมบัติของแผ่นดินไม่ใช่ของเรา
อันนี้ อันนี้ต้นสุปโชค
เขาลัด
ไม่ใช่
อ๋อ
ต้นนี้เป็นต้นของพระเทพเขาจะปลูกที่โครงการหลวง
อ่
อ๋อ
เขาจะปลูกบนเขา
า
มันมีลูกด้วยนี่พี่
มีเพราะว่าการดินมันสไลด์รากเห็นไหม
อ่า
การดินสไลด์ของ
เนี่ย
ไปภูฟ้ายังอ่ะ
ลากมาอยู่ข้างบน
ยัง
ต้องไปนะ ภูฟ้าของพระเทพมันมีโครงการหลวง
อืม
เขาจะมีของขายสุปโชคเขาจะเอาเนี่ยรากเนี่ย การดินสไลด์แบบผูยาแพรกอ่ะ
ท่านจะทำนักอยู่ที่บนเขาโน้นไหมอะ
ครับ
ไม่กล้านั่ง
โอ้ยถ้าขึ้นไปตอนนี้สบายเลยล่ะไปดูทิวทัศน์ตอนเช้านะ
เดี๋ยวกลับไปก้นเจ็บอีก
เอาละครับ
ดูฟ้า
นี่เตาต่อไปเตาทำไมชื่อสุนันท์
เตานี้ชื่อเมียผม
อ๋อเตานี้ชื่อเมีย เตาสุนันท์ <laughs>
เขาอยากให้คุณสุนันท์เนี่ยรักเตาเผาเท่าชีวิตเขาอะ
อ๋อ
อย่างผมผมก็ดูของผมเขาก็ดูของเขา
อ๋อ
ต่างคนต่างดูเพราะผม
โอ้นี่ยังเหลือเพียบเลยนะในเตานี่นะ
ผมไม่ได้งบประมาณหลวง
อ๋อ อันนี้ยังมีอยู่ขุดไม่หมด
ครับยืนตรงนี้ดู
แต่แต่เราถ้าเราขุดเราขุดนี่มันก็จะ ชำรุดหมดแต่ต้องให้
ครับ
ให้กรมเขามาขุดอะนะเขาจะแบบ
เนี่ยชาวบ้านขุดไม่ให้กรมศิลป์
โอ้โห
เพราะว่ามันเป็นสมบัติของชาวบ้านชาวบ้านจะได้เล่าได้ ถ้าเป็นของกรมศิลป์ นะ
เก็บไว้หมด
ไม่เก็บไว้หมดชาวบ้านไม่ไม่รู้อะเป็นยังไงเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ดูนะยืนตรงนี้ดู
อืม
นี่ไงก็เอาใส่ตรงนี้
เอายืนตรงนี้ดูพี่สุนันท์บอกว่ายืนตรงนี้ดูเอาอย่าไปไหนเอาดู
ดู
อ่า
นะครับ
อ่า หนูปีนแล้วครับปีนแล้ว เจ้าถิ่น
เตาเผานะครับสมัยก่อนเจ็ดร้อยห้าสิบปีมันคงโผล่บนดินน่ะ
อ่า
ตอนนี้เจ็ดร้อยห้าสิบปีน้ำท่วมเลยมันจมดิน
ค่ะ
ผมเห็นแค่นี้ปีสองศูนย์มันตัดหญ้ามันเข้า
ค่ะ
แต่ผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรแต่ผมไม่คิดทำลายมัน
เป็นปลวกจอม
อืม
แต่หลังเตานี่จะมีพวกตระกูลหนามอยู่ สารพัดหนามจะอยู่คนก็เข้าไม่ได้ผมก็เข้าไม่ได้
จะกินไหน
แต่นั่งตรงนี้มันจะเย็น
อ๋อ
พอมาปีสี่สอง ศาสตราจารย์สายันไพศกิจเข้ามาบ้านผมผมพาแกมาดู แกว่าเป็นปล่องเตา
ว้าว
ผมก็ไม่รู้เรื่องเตาไม่เตาไม่รู้อะ
แกรู้จริงเหรอ เอ อ
แกว่าขอทำการขุดนะ ขุดแล้วจะถมให้
อ่า
ผมว่าขุดเพื่อการศึกษาผมไม่ขุด
อืม
ทำไปทำมาแกไม่ขุดแกไม่ถมแกมีปัญหากับผม แกเรียกผมไปคุย จ่าผมจะไม่ถมนะ ถ้าผมไม่ถมจ่าจะเดือดร้อนนะเคยหลับเคยนอนดีๆวิถีชีวิตจ่าจะเสียว่ะเอ้า ผมว่าอยู่ดินดีๆแล้วขุดขึ้นมา ผมก็เลยเปิด จุดประสงค์ที่ผมเปิดทุกวันผมอยากให้คนเมืองน่านแค่นั้นนะ มาดู ว่าเจ็ดช่วงคนแปดช่วงคนเขาทำอะไรไว้อันนี้วิธีขุดเขา
อืม
เขาจะขุดเตาเผาปลายฝนต้นหนาว
อืม
คือเดือนตุลา ดินจะนิ่ม
อืม
ก็ก็ขุดมาเป็นชั้นๆเนี่ยขุดเป็นชั้นเนี่ยพยุงเตาไว้ ไม่ให้มันพัง
อืม
นี่ลักษณะเตาเผาอันนี้ปล่องไฟหรือปล่องควัน
อืม
ความกว้างแค่สี่สิบเซน ความยาวของเตานะครับจากนี่ มาถึงนี่ความความยาวของมันเนี่ย นี่ หกเมตรห้าสิบเซน
ค่ะ
ความกว้างของเตานะครับจากนี่ มานี่สามเมตร เตานี้ต้องนึกภาพ
อืม
ก่อนนี้หลังคามันขึ้นเห็นไหมแบบเตาโน้นนะ
ค่ะ
นี่หลังคามันยุบ
ค่ะ
ที่เขาขาวนี่เขาเรียกว่าพื้นวางภาชนะของเผา
อ๋อค่ะ
คนสมัยก่อนเจ็ดร้อยห้าสิบปีเขาปั้นปั๊บเขาก็จะวางเลย
ใช่นึกภาพโอ้
อืม
วางวางวางถึงปล่องไฟ
อืม
อันนี้ห้องฟืนแขวนแก้นไฟลึกประมาณแปดสิบเซนเขาก็จะเอาฟืนอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ก็จุดความร้อนก็จะผ่าน
อืม
เตานี่จะเสียงสิบห้าองศา
แต่มันจะไม่ถูกตัวภาชนะ
ครับผมเปลวไฟถูกต้อง
มันแค่ความร้อนลอยขึ้น
เตานี้ลักษณะคนสมัยก่อนเอาของดีไปขายหมดละ
อ่า
ของไม่ดีทิ้ง
อ๋อค่ะ
เตาไม่ได้ทำความสะอาด
อืม
ภัยพิบัติโรคระบาดอะไรไม่รู้มันหายไปเลย
ค่ะ
อืม
และสังเกตครับของทุกอย่างจะเข้าหน้าออกหน้านี่มันจะมุดไปมุดมาเนี่ยสี่ร้อยปีอ่ะ เผากลายเป็นหิน
อืม
และสังเกตอีกอย่างหนึ่งเตาเผานี่จะหันหน้าเข้าลำน้ำอย่างเดียว
อืม
คนสมัยก่อนจะร้อยสิบปีมันปั้นป๊อปเขาก็จะวางเลยไม่ต้องไปขวาง และอีกอย่างเขาดูลม คนสมัยก่อนต้องดูเปลวไฟ ดัดปล่องไฟให้ดีไฟสีฟ้าสีอะไรตัวนี้จะออกมาสมบูรณ์
อืม
มันลองผิดลองถูก สมัยนี้ประหลอดวัดเนี่ย
อืม
กี่องศาก็ได้ละ
จ้ะ
อายุมันเจ็ดร้อยห้าสิบปีอาจารย์เอาดิน กับถ่าน
อืม
หรือว่าคาร์บอนสิบสี่ไปหาค่ามัน
ค่ะ
ปรมาณูไทยออสเตรเลียสหรัฐ มันเลยออกมาเจ็ดร้อยห้าสิบปี
อืม
ขุดมาปั๊บนี่คือการอนุรักษ์ผม
ค่ะ
เพราะผมไม่ได้งบประมาณหลวง ผมก็จับคนแก่มาคุยอีกละ
อืม
จับคนแก่มาคุยประมาณสิบห้าคนทำยังไงเตาเผาจะแข็งแรงให้เด็กรุ่นหลังดูได้นานๆอีกคนนึงจะเอายางเมือกไปยางเมือกผมมีสามต้นผมยางได้มา อีกคนจะเอากาวลาเทคราดมันเนี่ย
อืม
ทุกวันนี้ผมซื้อกาวลาเทคราดมัน
อืม
ซื้อกาวลาเทคกล่องละพัน ละเลงน้ำไม่เละ ก็ใช้บัวเลยลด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 
อืม
ให้พยุงเตาหน่อยแต่ต้องลดหน้าร้อนเดือนเมษาโน่น
อืม อืม
มันจะไม่เป็นคราบ ถ้าหน้าหนาวเป็นคราบครับขอให้จำอย่างเดียวครับหนึ่งต้องมีน้ำ
อืม
สองต้องมีดินดี ดินที่อื่นเยอะแยะไม่หาดินบ้านบ่อสวก หมายความว่าบ่อสวกดินดี
คือเขาเอาดินจากตรงนี้ไปเผาเลยเหรอคะ
สาม ครับต้องมีป่าไม้ถึงจะปั้นหม้อดินเผาได้
อืม
ตอนนี้อาจารย์มาศึกษาได้สองอย่าง ไอ้เครื่องปั้นเผา ในเตา ตรงนี้มันเอาดินเนี่ยมาปั้น
อืม
เจ็ดร้อยห้าสิบปีอะไรเลยมาเคลือบ
อืม
ละเป็นเผ่าพันธุ์ไหนครับเนี่ย
ฮะ
ครับจะถามอะไรมั่งครับ
อืม
แล้วแล้วแล้วเอ่ออย่างที่ถ้าไปดูที่เกาะเกร็ดอ่ะเขาจะต้องมีฐานแล้วใช้เท้าโยกแล้วมันจะหมุนแล้วก็จะปั้นเป็นภาชนะ
ครับ ถูกต้องกรรมวิธีคนแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแต่แต่ละภาค
เอ่ออย่างอันนี้เขาปั้นยังไงคะ
ฮะ
เขาปั้นยังไงเขาขึ้นรูปกับมือเฉยๆเลยเหรอคะ
บ้านผมต้องสองคน
อืม
อีกคนหนึ่งหมุน
อ่า
อีกคนหนึ่งปั้น
อ่า
จุดประสงค์ผมเนี่ยไอเด็กสองคนเนี่ยรักกันสามัคคีกันแค่นั้นน่ะ
อ๋อก็คือเครื่องหมุนเหมือนกันนี่แหละแต่ว่าไม่ใช่ทำงานคนเดียว
เหมือนกัน สองคน
อืม
จุดประสงค์ว่าอยากให้สองคนมันรักกันสามัคคีแค่นั้นนะ
อืมอืมอืม
เปิดเป็นแหล่งการศึกษาครับ จะรีบไหมถ้าไม่รีบจะพาไปดูอีก
ไป
ไป
ไปครับไม่รีบไม่รีบ
มาแล้ว
อืม
อันนี้จอมปลวก
ของชอบ
จอมปลวก
จอมปลวก
ปลวก บ้านผม จะขุดบ่อน้ำ เขาต้องดูปลวก
นั่นน่ะยังบินอยู่นั่นใช้ปลวกไหมคะ
ชันโรงนี่ชันโรง
ชานรงค์มันเย็นชานรงค์มันอยู่
ทำไมพี่ไม่เลี้ยงชันโรงอ่ะ
ไม่เลี้ยงมันที่นี่เขาเรียกขี้ถังนี้
ไอ้นี่น้ำหวานมันเยอะนะ
เยอะมันหวานเลยครับ
เออ
คนสมัยก่อนเขาจะขุดบ่อน้ำเขาต้องดูจอมปลวก เพราะว่าปลวกมันลงกินน้ำ น้ำต้องตื้นแน่ละสายน้ำอ่ะ
อ๋อค่ะ
ภูมิปัญญาคนสมัยก่อน
ใช่เขาเลยเอารถ
ถ้าเราไม่ผมรู้คนแก่มันก็จะตายคนแก่นะครับ
คือถ้าเห็นจอมปลวกแสดงว่ามันมีแหล่งน้ำ
เพราะคนแก่เกิดก่อนเรา
ที่ขุดลงไปไม่ลึกก็ถึง
แล้วนั้นปลวกอยู่ตรงนั้นแล้วสายน้ำ
ใส่น้ำ อยู่ข้างล่างมันต้องตื้นแน่ละ
แล้วเนี่ยมันเย็นชุ่มชื่นน้ำดำ
เพราะปลวกลงกินน้ำอ่ะ
อืม
ถ้าเราขุดตรงนั้นก็ก็จะได้น้ำ
ในน้ำ ผมว่าต่างคนต่างอยู่ว่าปลวกขึ้นก็เป็นผาผนังคนอย่างดีเลยเกื้อกูลกันไปต่างคนต่างอยู่
เรานี่พอเห็นจอมปลวกก็เลยที่เท่าแหล่ง
มันเป็นสมบัติของชาติ
จอมปลวก
น่ะ
ในกฎหมายอ่ะวัตถุโบราณวัตถุสถานเนี่ย วันไหนคืนดีกรมศิลป์เวรคืนนี่บ้านผมน่ะ แต่เขาไม่กล้าเวรคืนผม เพราะว่าพระเทพท่านเสด็จที่นี่ ท่านตรัสไว้ว่า ของมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้น ให้ชุมชนดูแลกันเอง ให้ชาวบ้านดูแลกันเอง เขาผูกพันกับวัฒนธรรมมาสามร้อยปี ทั้งนี้ทางราชการเลยไม่มายุ่งกับผมแต่ผมก็ดูแลให้ดีที่สุดละ ถ้าผมเป็นเชิงพาณิชย์ ผมจะมีทุกข์ วันไหนคนไม่มาเที่ยวบ้านผมผมยังเงินไหนมาจ้างเขาล่ะ ทุกวันผมปวดทุกข์ คนไหนมาเที่ยวบ้านผมมาแลกเปลี่ยนความคิดมาคุยกัน ผมก็เลยไม่มีทุกข์ แบบพระพุทธทาสว่านะครับใครอมทุกข์กับทุกข์ถึงตายนะครับ
น่า
จะไปคิดอะไรมันตายไปก็ไม่เห็นใครไปด้วยสักบาท ผมเปิดเป็นแหล่งการศึกษาครับ
อืม โชคดีแล้วพวกเรา มาจากสงขลา
นี้จะไม่สูงไปกว่านี้แล้วใช่ไหมคะ
ไม่สูงแล้วครับ มันอยู่พื้นพื้น
แสดงแสดงว่าตรงนั้นมัน เขาทำนี่เขาไม่มีปล่องไฟเหรอคะแล้วเขาจะขุดแต่เป็นรูไฟ เฉย
มันเป็นปล่องดีสมบูรณ์เดี๋ยวไปดูเตานี้เตานี้ปล่องสมบูรณ์
อืม นี่โชคดีนะครับคณะของพวกเราเนี่ย
อ่าดีครับ
มาเป็นสิริมงคลเลยมาที่เนี่ย
ดี
เออ
ดีอบทพามาน่ะ
อ่าผม
พี่คะแล้วนี่ศาลนะ
ผมระบุเจาะจงมาเลยนะที่อบทเนี่ย
ศาลอะไร
ก่อนผมจะสร้าง นี่ผมต้องเสี่ยงทายอีกผมขออนุญาตกรมศิลป์อะไรหมดปุ๊บผมเลยมาเสี่ยงทายว่าขอขุดเตาเผาจะได้ไหม
อืม
ต้องวาไม้เขามีจ้ำเขาจ้ำ ไปดูนี่
พื้นที่นี้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
ต้องต้องสร้างให้อาคาฐาน
ทั้งหมดมีห้าไร่ครับ
ห้าไร่
ห้าไร่
ดีๆเจ้าที่
ผมจะปลูกต้นมะขามป้อมนี่ต้น มะตาวทางภาคกลางไอ้ภาคใต้ลูกชก
อ่าลูกชก
ลูกชก
เออ
ลูกชกคีรีวงศ์นะที่
อื
อ่า
ม
<laughs> ถูกต้องสุราษฎร์อะคีรีวงศ์
นี่จ่าเกษียณกี่ปีแล้วครับ
ผมเกษียณมาสิบปีละ
โอ้นี่เจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบปีแล้ว
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด ยังรออยู่เลย
ก็จะไปคิดอะไรมันเด้
อืม
อะไรจะเกิดมันต้องเกิดละ
อ่า โอ
ถ้าเราไม่คิดมันจิตเราไม่ว่าง
้
เออ
เดี๋ยวก็เป็นนู่นเป็นนี่
นี่ต้นนี่ต้นลำไยเหรอคะ
ไอ้ลำไย
ลำไย
อันนี้ต้นมะตูม
มะตูม
มะตูม นะครับ
โอ้ได้กินลูกมันบ้างไหมพี่
ได้กิน
นะครับนี่บ่อบ่อสวก
เอาไว้ให้เด็กดูเด็กยังไม่เห็น
เตาเผา
อืม
โบราณ
อันนี้ต้นสะเดาดู
บ้านบ่อสวก
นี่ออกยอดแล้วนี่
ต้นเก่าแก่เลยโอ้เตาเผา
นี่เป็นดอกด้วยค่ะนี่
ไอ้นี้ปล่องไฟยังสมบูรณ์
อันนี้ปล่องไฟสมบูรณ์
อืม
ไอ้เตานี่เห็นข้างในไหมที่วางของไว้
ค่ะ
เตานี่เสียอย่างเดียว ขุดได้ครึ่งเดียว
อ๋อ
หัวอยู่ที่ผมหางอยู่ที่เขา
อืมอ๋
อ๋ออยู่ด้านโน้น
เขาไม่ให้ขุดผมก็ไม่ขุด
อ
อ๋อ
ผมเกลียดมีปัญหา
อ๋อ
นี่
อ๋ออ๋อ
เด่น
หัวอยู่นี่หางอยู่โน้น
นี่เห็นไหมที่วางของเห็นไหม
มันมันมันไปติดติดที่เพื่อน
ยังยัง
ที่เพื่อนที่ของเพื่อนบ้านเขาไม่ให้
เขาไม่ให้เขาก็กลัวโดนยึดเนี่ยแต่ผมไม่กลัวยึดก็ยึดไป
อ๋อค่ะ
นี่เตาเผาโบราณนะครับจังหวัดน่านคณะทัวร์ ท่องเที่ยวชุมชนนะครับเรามาชม
แล้วแล้วทำไมโบราณ
มาเยี่ยมเตาเผาโบราณมาดู
เตานี่มันจะไอน้ำไม่ได้ไง
นะครับเตาเผาโบราณ อายุเจ็ดร้อยกว่าปีครับ
มันเกิดมัน ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันไหนก็พังอ่ะนี่จังหวะผมปลูกมายืนต้น
อืม
เคยกินไหมสะเดาที่ที่ร้อยรอยเด็กกินเอง
เพราะเตานี่เหมือนกับเหมือนกับซีกเดียว
ครึ่งเดียวอ่ะ
อีกที่อยู่ฝั่งโน้น
ในตลาด
อยู่ดินคนอื่น
ถึงบอกแล้วว่าเออเหมือนกับครึ่งหนึ่ง
อืมนี่คือกัน สะเดานี่เด็ด
สะเดาสะเดา
ผมสอนผีเผาให้เด็กเอาของใส่ตรงนี้ แล้วแต่เด็กจะปั้นนะอย่าไปขวางมันนะ
อ๋อค่ะ
แล้วแต่จินตนาการ
ก็ปิด ก็ปิดไฟปิดตรงนี้จุดไฟตรงนู้นควันออกตรงนี้
อืม
สักสิบนาทีผมก็เปิดให้มันกลับไป ผมจะให้มันรู้ขบวนการอย่างนั้นนะ
อ๋อ ก็ใส่เข้าไปทางด้านนี้แล้วก็
ทางนี้เอาอิฐนี้ปิดก็จุดไฟนู้นควันออกตรงนี้
อืม
ให้มันรู้กรรมวิธี
อืม
วิธีปั้นผีเผาแต่มันขายไม่ได้
แล้วไอ้ถ้าใส่ไฟไปทางโน้นไฟมันก็
ควันนี่ออกตรงนี้
ออกทางโน้น
อ๋อแต่ว่า
มันจะวิ่ง
ก็ไม่ได้เอาไฟก็เอาไอร้อนมา
ระวังไฟไปติดสวนคนอื่นนะ
นี่ ร้อนหัวนะอันนี้เตาเล็ก
เตาเล็ก
เตาก็ใหญ่
โอ้เตาเล็ก
อันนี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบปี
เจ็ดร้อยห้าสิบปีอันนี้มันเล็ก
เตาเจ็ดร้อยห้าสิบปี
แต่มันมุดไม่ได้
เตาเผาโบราณ
นี่ที่ใส่ฟืนมันเล็กมันมุดไม่ได้เหมือนเตาใหญ่
อ๋อ อ๋อ เตานี้จะเห็นปล่องชัด
ไอเตานี้มันจะมุดไม่ได้
อืม อืม
เพราะมันจะเผาของเล็กๆ มันจะต้องเจาะกลางเจาะไหนข้างที่เนี่ย
ใช่ เออ
เอาของใส่ปุ๊บก็ปิดจะจุดไฟนี่ควันตรงนู้นถ้าสุกปั๊บ ก็เปิดเข้าออกเข้าออกแบบนี้แหละ
แล้วแล้วใครมาจุดเทียนบูชาอะไรนี่
ผม
อ๋อต้องบูชาด้วยพี่นะ
อ่ะวันสำคัญสำคัญแล้วก็ต้องบูชามันอยู่กับเขาอ่ะ
อืม
แต่ก็ต่างแต่เตาเผานี่นะ เวลาผมมาทำความสะอาด เขาจะเล่นกับผม
อ่า
ทำปุ๊บปั๊บแต่จิตผมไม่ถึง
อืม
ถ้าจิตผมนั่งถึงขั้นเจ็ดขั้นแปดผมคุยเขาได้ไง
อืม
นี่จิตผมไม่ถึง
แล้วรู้ได้ยังไงว่าเขามาเล่น
อืม
อ่ะ เวลาผมป่วยเนี่ย ผมขู่เจ้าที่เลยล่ะเจ้าของเตาเนี่ย
ว่า
ถ้าผมไม่หายใครจะดูแล
อืม
พอผมหลับไปปั๊บกำนี้ก็เอาละมีคนไล่ลำให้ผมดูละ
อืม อืม
อืมบันเทิง
ผมเอา ปั๊บตื่นมาผมก็หายป่วย
อ๋อ
ถ้าผมคุยให้ใครฟังก็หาว่าผมบ้า
ค่ะ
ยังไม่บ้ายังไม่บ้า
ลำน้ำไหลผ่าน
อ่าเตาเผาโบราณนะครับอายุเจ็ดร้อยกว่าปีท
แถวนี้จะมีเตาไปหมี่ด
บ้านบ่อสวก
เดี๋ยวนี้น้ำขยับไปล่างละ
อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ
น้ำเปลี่ยนทิศทาง
คณะทัวร์ท่องเที่ยวชุมชน ทัวร์ทางไทย
ต้นสัก
จากจังหวัดสงขลานะครับเรา
ผมก็เปิดให้เด็กดู
มา
ผมเอาผ้ามาทำผ้าให้เด็กยกว่านะ
เยี่ยมชม มาดู มาศึกษา
ได้เลย
เรียนรู้นะครับขอบคุณ
ไปเขาเรียก ไม้
ตัวใช่
อปท
ผมไม่เห็นเลยนะ
จังหวัดน่านนะครับ
อันนี้
คุณบ้านหัว
พาเรามา
เตานี้ถ้าเรามองว่า
เรียนรู้
เหมือน
นะครับ
ก่อนเจ็ดร้อยห้าสิบ
กับชุมชนบ่อส
มัน
โหมันดิน
วก
มันตัวมันคนมันเข้าไปไม่ได้
จังหวัดน่านครับ